สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้แม่หมกก็มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับบอนสีมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะเพื่อนๆท่านไหนปลูกบอนสี ไม่เจริญเติบโตไม่แตกพุ่มแตกก็สีไม่เด่นลายไม่ชัดนะคะวันนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆมาทำให้บอนสีมีสีแจ่มสีแจ่มจี๊ดจ๊าดด้วยสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาระเบิดสีบอนสีด้วยนมเปรี้ยวขวดนี้กันเลยนะคะแต่อุปกรณ์ของเรามีอะไรมั่งนะคะตามไปดูวิธีทำและอุปกรณ์พร้อมกันเลยนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมคลิปดีๆของแม่หมกนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้เราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์และวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะวันนี้แม่หมกก็มีน้ำซาวข้าวนะคะอย่างแรกเลยน้ำซาวข้าว วันนี้แม่หมกได้ประมาณ5ลิตรนะคะเพื่อนๆท่านไหนหุงข้าวหรือแช่ข้าวนะคะข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆใช้ได้เช่นกันนะคะ มีประโยชน์มากมายในน้ำซาวข้าวของเรานะคะบำรุงพืชให้พืชเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะน้ำซาวข้าว5ลิตรจ้า น้ำซาวข้าว5ลิตรนะคะ วันนี้เราก็จะมาบำรุงลำต้นของบอนสีของเราด้วยสิ่งนี้เลยนะคะไข่ไก่1ฟองค่ะไข่ไม่มีไข่ไก่ใช้เป็นไข่เป็ดได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆต่อมานะคะเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังของเราก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 เร่งรากเร่งลำต้นให้ลำต้นแข็งแรงด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งค่ะเราก็จะมาระเบิดสี ด้วยสิ่งนี้เลยนะคะนมเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆนมเปรี้ยวก็จะมีความเปรี้ยวนะคะกัดสีบอนสีให้มีสีแจ่มว้าวได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆนมเปรี้ยวยี่ห้อไหนก็ได้เช่นกันจ้า ต่อมาอีกอย่างหนึ่งผงชูรสค่ะเพื่อนๆในผงชูรสของเราก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งลำต้นรากฝอยหาอาหารได้ดีสร้างการเจริญเติบโตให้แก่บอนสีของเรานะคะ รากฝอยช้อนชัยหาอาหารได้ดีสร้างการเจริญเติบโตลำต้นแข็งแรงให้แก่บอนสีของเรานะคะผงชูรสยี่ห้อไหนก็ได้เช่นกันจ้า วันนี้ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำผงชูรส วันนี้ลดโคนลำต้นนะคะวันนี้ผงชูรสของเราก็จะใช้1ช้อนชาค่ะใส่ไปในน้ำซาวข้าว5ลิตรนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาตีไข่ วันนี้แม่หมกก็ใช้เป็นไข่ไก่นะคะ เปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะคะ มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ล้างทำความสะอาดตากแห้งนะคะ ไปไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตีไข่ ตีเหมือนเราทำไข่เจียวเลยนะคะเพื่อนๆ ให้ละเอียดเลยจ้า ไข่ไก่ก็จะมีโปรตีน ทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตบอนสีเหมาะมากเลยนะคะ มีโปรตีนทำให้บอนสีของเราใบใหญ่ใบโตก้านใบแข็งแรง เราก็จะได้ ตีละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เทลงไปใน น้ำซาวข้าวเลยนะคะ น้ำซาวข้าว5 ลิตร ไข่ไก่1 ฟองค่ะเพื่อนๆ คนส่วนผสมของเรา ผงชูรสก็ให้ละลายนะคะ นี่เลยจ้า มาเติม ตัวนี้ลงไปเลย นมเปรี้ยวนะคะ วันนี้ใช้เป็น1 ขวดเลยค่ะเพื่อนๆ เทลงไปเลย สีแจ่มว้าวด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ1 ขวดจ้า ต่อมาเครื่องดื่มชูกำลัง ก้านใบตกใบเหี่ยว เราจะมาเพิ่มความแข็งแรงให้แก่บอนสีด้วยสิ่งนี้เลย เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้ ใส่ไปเลยจ้า 2 ฝานะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมของเรา ครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็ คนให้เข้ากันจ้า สูตรนี้นะคะ ปุ๋ยสูตรนี้แม่หมกแนะนำให้เพื่อนๆใช้ บำรุงลำต้นบอนสีได้เลยค่ะ เดือนละ1 ครั้งจะเหมาะมากเลยค่ะ ดีมากเลยนะคะ จะแตกปุ่มแตกกอ ใบใหญ่ใบโตสีสดๆ ไปดูวิธีใช้ด้วยกันเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้น้ำปุ๋ยกันแล้วนะคะ เราก็มาบำรุงบอนสีด้วยกันเลยค่ะ มาชมบอนสีของเรานะคะ ต้นนี้ก็พุ่มใหญ่พุ่มโต เราก็ลดโคนลำต้นไปเลยจ้ะ ลดให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ตรวจสอบดูต้นไหนของเรายังไม่กัดสี สียังไม่แจ่มยังไม่สวยนะคะ แล้วก็ลดไปเลยจ้า อีเหนาด้านนี้นะคะ สียังไม่มาค่ะ แต่ก้านใบเขาแข็งแรงนะคะ สียังไม่มาเราก็กัดสีระเบิดสีด้วยสูตรนี้กันเลย ลดโคนลำต้นไปเลยจ้า ด้านนี้ค่ะ ต้นเล็กต้นน้อย ระเบิดสีกัดสีให้มีสีสดใสนะคะเพื่อนๆ นี่ ลดโคนลำต้นไปเลยจ้า สูตรเด็ดเคล็ดลับของเราวันนี้นะคะ ระเบิดสีเน้นๆเลยจ้า บอนสีของเราก็จะได้มีสีสดใสใบใหญ่ใบโตนะคะ บำรุงดูแลสม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก้านใบแข็งแรง สียังไม่มาค่ะเพื่อนๆอีเหนานะคะ ปกติถ้าเขากัดสีเต็มใบนะก็จะขาวสวยจ้ะ วันนี้เราก็สูตรนี้ไปเลย บอนสีนะคะเพื่อนๆปลูกลงดินก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่เลยจ้ะ ใบใหญ่ๆโตๆค่ะเคล็ดลับวันนี้นะคะ ระเบิดสีของแม่มกก็จบลงเพียงแค่นี้จ้า สีสดๆหวานๆแววๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆลายเด่นๆชัดๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า